สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิษฐา จงสริเวโรจน์วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องลูกหมูสามตัวค่ะ
ขอดูหนังสือหน่อยได้ไหมคะ น่ารักจังเลย นิถาพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ ลูกหมูสามตัว
อโนชา ช้าเบ็ญจา ภาพประกอบ
แม่หมูตัวหนึ่งมีลูกสามตัว เธอเลี้ยงดูลูกๆอย่างดีจนลูกหมูทั้งสามเติบโต วันหนึ่งแม่หมูบอกลูกๆว่าถึงเวลาที่ลูกต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตนเองแล้ว ลูกหมูสามตัวจึงพากันออกเดินทางไปสร้างบ้านของตน ลูกหมูตัวที่หนึ่งเลือกใช้ฟางสร้างบ้านเพราะคิดว่าจะสร้างได้ง่ายที่สุด ลูกหมูตัวที่สองเลือกใช้ไม้สร้างบ้านเพราะคิดว่าจะสร้างได้สวยที่สุด ลูกหมูตัวที่สามเลือกใช้อิฐสร้างบ้านเพราะคิดว่าจะสร้างได้บ้านที่แข็งแรงที่สุด ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านฟางเสร็จก่อนใครโดยใช้เวลาไม่นานนัก ในเวลาต่อมาลูกหมูตัวที่สองก็สร้างบ้านไม้เสร็จเช่นกัน ขณะที่ลูกหมูตัวที่สามยังก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อนอย่างขยันขันแข็งและอดทน ในที่สุดบ้านอิฐก็เสร็จแม้ว่าจะช้าที่สุดก็ตาม วันหนึ่งหมาป่าเกเรเดินผ่านหน้าบ้านของลูกหมูสามตัว มันหยุดอยู่ที่หน้าบ้านฟางจากนั้นก็สูบลมหายใจเข้าแล้วเป่าออกมา บ้านฟางปลิวกระจายไปหมด ลูกหมูตัวที่หนึ่งต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่บ้านไม้ หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านไม้ จากนั้นก็สูบลมหายใจเข้าแล้วเป่าออกมา บ้านไม้ปลิวกระจายไปเช่นกัน ลูกหมูทั้งสองต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่บ้านอิฐ หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านอิฐ จากนั้นก็สูบลมหายใจเข้าแล้วเป่าออกมาแต่บ้านอิฐช่างแข็งแรงเสียจริง หมาป่าเป่าอีกหลายครั้งบ้านอิฐก็ยังไม่พัง หมาป่าจึงตัดสินใจปีนเข้าทางปล่องควันหวังว่าจะได้กินลูกหมูทั้งสามตัว ลูกหมูทั้งสามช่วยกันต้มน้ำหม้อใหญ่เตรียมเอาไว้เมื่อหมาป่าลงมาจากปล่องควันแล้วก็ตกลงไปในหม้อน้ำที่กำลังเดือด หมาป่าร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วรีบกระโดดหนีไปไม่กล้ากลับมาอีกเลย ลูกหมูสามตัวจึงอยู่ด้วยกันในบ้านอิฐอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนเกี่ยวกับความอดทน
ใครเป็นคนอดทนคะ
ลูกหมูตัวที่สาม
อดทนเรื่องอะไรคะ
สร้างบ้านอิฐที่แข็งแรง
อ๋อ ทำให้ปลอดภัยจาก หมาป่าใช่ไหมคะอ๋อ
หมาป่าเกเร
เก่งมาก ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย